สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถปี หกสอง ค่ะ สภาพนางฟ้านะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานน้อยมากๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่านะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ใบมีดดันดีน่าจากของใหม่นะคะ ตัวนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ รถปี หกสอง นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูสภาพตัวเครื่องใกล้ๆกันเลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆนะคะ ตัวนี้คือ สีเดิมจากโรงงานนี่ค่ะ ใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลย ตัวนี้คือสภาพแบบนางฟ้ามากๆ ดูสีตามสายเลสนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานไม่มีเก็บสีสักจุดนะคะ รถปี หกสอง นะคะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ นี่เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากๆนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงสภาพนางฟ้ามากๆนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ดูสีสันรอบๆคันกันบ้างนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ใครได้ไปใช้นะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ประหยัดไปเป็นแสนเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยมากๆนี่ค่ะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ เป็นยางโอตานินะคะ ดอกสูงนะคะ สภาพสวยนะคะ กระทะล้อ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ ยางหลังนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ ใหม่แบบดอกยางยังไม่หลุดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้นะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้สำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง นะคะ รุ่นใหม่ใช้งาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานค่ะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานทุกจุดและไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ มาพร้อมผานหก Heavy Plus นะคะ ใบเต็มตัวนี้นะคะ สีจากของใหม่ยังไม่หลุดนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตงสามเก้าสองสี่ อุดรธานีนะคะสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ รถไล่เดิมๆไม่เคยลงนาน้ำนะคะ ใช้งานเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เหมือนได้รถใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะดูยางนะคะ กระทะล้อค่ะ เนี่ยใหม่มากๆนะคะ คือใหม่แบบ ไม่เก็บสีนะคะ ใหม่เดิมๆนะคะ สีตามหัวน็อตนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถปี หกสอง นะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ เหมือนรถใหม่รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุด ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะ จะโอนจองนะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยตัวนี้รับประกันว่าเหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็สามารถรับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ สนใจก็รีบโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงแท้นะคะ รับประกันความสวยได้นะคะ รถใหม่ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ จัดส่งให้ฟรีๆเลยนะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งนะคะ ตัวนี้ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลย สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์ค่ะ